ใครได้ MiG สองห้าศูนย์ไปแล้วนะครับ มาดูนะครับว่าใช้งานยังไงนะ อันดับแรกเดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการใส่ลวดก่อนนะครับ วิธีการใส่ลวดเนี่ย มันจะมีสลักตรงนี้ ให้เรากดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปแล้วก็บิดซ้าย เดี๋ยวสักครู่นะครับ กดบิดซ้ายดึงออกมา ตัวนี้เป็นสปริงล็อกลวดนะครับ แหวนออกมา วิธีใส่ลวดก็ง่ายๆเลย มาดูวิธีขั้นตอนการใส่นะครับ การใส่ลวดเนี่ยเราแกะลวดออกมา ลอกแผ่นกระดงกระดาษให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ให้สายเนี่ยมันอยู่ในม้วนอย่างนี้นะ อันดับแรกเนี่ยเราจะต้องดูก่อนนะครับว่าลวดมันจะต้องหมุนวนลงมาด้านล่างนะครับ เราก็ หันทิศทางลวดให้ถูกนะครับ อันนี้ผมจะหมุนลงไปด้านล่างอย่างนี้ แล้วก็ เอาขดลวดเนี่ย ใส่ไว้อย่างนี้แหละ ใส่ไปอย่างนี้เลย นี่นะครับ ใส่แหวน แล้วก็ล็อก หมุนสลักให้ตรง แล้วก็บิดขวา อ่า แค่นี้จบนะครับ ทีนี้เราก็เอาคีมนะครับ ใช้คีม ดึงออกมา จับไปด้วย เนี่ยดึงออกมาแบบนี้นะครับ ตัดปลายลวดงอๆออกไป ตรงนี้ที่แรกสลักมาล็อกอยู่อย่างนี้ เราปลดลงมาอย่างนี้เลย ดีดลงมาอย่างนี้เลย แล้วก็ใส่ ใส่อ่าใส่ลวดเข้าไปในร่อง liner นะครับ ตรงนี้เรียกว่าร่อง liner ที่เป็นขดลวดอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะลืมบอกไปว่าตัวนี้มันถอดได้นะครับ ตรง roller นะครับ อันนี้เรียกว่า roller นะครับ มันจะมีร่อง roller นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ ศูนย์จุดแปด อ่าเราใช้เบอร์ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ อยู่ด้านนอก ตัวนี้ เป็นตัวล็อก roller อีกทีนะครับ เราบิด บิด เอียงๆ แล้วก็หมุนขวา ใส่ยัดเข้ามา นี่นะครับ ยัดเข้ามา นิ้วกดไว้ ดันทะลุออกไปหน้าตู้ นี้แล้วก็กดล็อก ปึ๊บ อ่า ตรงนี้หมุนแน่นแค่ไหน นี่ คือ หลักการทำงานของมันเนี่ย ลูกกลิ้งสองลูก บีบ แล้วก็ดันลวดออกไป แน่นแค่ไหนก็แน่นพอที่ว่า มันจะดันลวดออกไปได้ครับ สายเนี่ยมันจะมีอยู่สอง สองหัว อันนี้เป็น ท่อนำลวด ตัวนี้เป็นสวิตช์นะครับ แล้วก็เอาสายที่เป็นท่อนำลวดเนี่ยใส่ไปก่อน ไขเข้าไปแล้วบิดขวา ล็อกให้แน่น อันนี้สายสวิตช์ก็ใส่เข้าไปนะครับ ตัวนี้ก็ล็อกให้แน่นเหมือนกัน สายกาวเข้าที่ไหน สายกาวเข้าขั้วบวกนะครับ ขั้วแดงๆเนี่ย นี่นะครับ ขั้วบวก สายกาวเข้าขั้วบวกตัวที่จะไปชีบคีบกับเหล็กครับเข้าขั้วบวก โอเคเสร็จละทีนี้เรามาเทสกันว่าปุ่มขวาบนเนี่ย มันจะเป็นเลือกโหมดนะครับ แบบนี้นะ เราใช้ลวด หนึ่งจุดศูนย์ แล้วก็เลือกเป็น หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ อ่ะปรับไฟมาตรงกลาง อันนี้เป็นหัวเชื่อม แบบนี้ พยายามคลี่สายให้มันตรงๆนะครับยืดให้มันตรงๆเพื่อ ช่วยเครื่องมันหน่อย ถ้าสายมันงอเนี่ยลวดมันจะไปลำบาก เราก็กดหัวเชื่อมนะครับแบบนี้ กดค้าง อ่าเครื่องมันจะจับว่าเราไม่ได้เชื่อมมันจะหมุนเร็ว อ่านี่มันจะปั่นลวดออกมาครับเนี่ยปั่นแรงเลย นะครับ ก่อนที่เราจะเดินลวดเข้าไปในปืนทุกครั้งนะครับให้เราแกะออกนี้นี่อันนี้เขาเรียกว่าหัว nozzle นะครับตัวนี้เรียกว่า contact tip ใช้ให้ถูกเบอร์นะครับมันจะมีเบอร์เขียนอยู่ว่า หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ เราก็กดหัวเชื่อม กดค้างไว้เลย เดี๋ยวลวดมันจะไหลออกมาเอง โอเคพอไหลออกมาแล้วปั๊บเราก็เอาหัว contact tip เนี่ยเข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่ nozzle เข้าไป เวลาเชื่อมงานแบบเหล็กกล่องแบบนี้ทั่วไปนะครับผมลองแล้ว ผมอยากให้เปิดไฟอยู่ที่ช่วงนี้นะครับห้าสิบแอมป์นะ ห้าสิบ หกสิบแอมป์อะไรประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ห้าสิบ หกสิบแอมป์ เริ่มต้นนะครับ ตอนเนี้ยเราอยู่ในโหมด auto มันจะเป็นโหมด auto ตัวนี้ปรับไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ปรับปุ่มเดียวตัวนี้นะครับผมอยากให้เริ่มที่ประมาณช่วง ห้าสิบ หกสิบ แอมป์แล้วเวลาเราเชื่อมเนี่ยเราก็แค่กด กดหัวเชื่อมอย่างนี้นะครับ กดหัวเชื่อมให้ลวดมันออกไป แบบนี้นะ กดมันจะกดแช่ไว้นิดนึงนะครับ กดแช่นิดนึงนะ อ่าถ้าเรากดกดเร็วๆเลยอย่างนี้ นี้ไม่ได้นะครับเราต้องกดแช่ไว้นิดนึงอ่าโอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตัวนี้มันจะเชื่อมยังไงวิธีการเชื่อมนะครับให้เรา อย่างแรกเลยนะ ระยะ ลวดที่ออกมาจากปลายปืนนะครับมันควรจะอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง เซนประมาณนี้นะอย่าเกินนี้นะครับ แล้วก็เวลาเราเชื่อมเนี่ยให้เรากดหัวเชื่อมค้างไว้นิดนึงอย่างนี้ ตืดนะให้ลวดมันออกไป อ่าอย่าอย่าไปกดเร็วๆแบบนี้นะครับ แบบนี้อย่ากดแบบนี้นะให้กดค้างไว้นิดนึงปื๊ดอ่าให้เนื้อมันเข้าไปติดที่ชิ้นงานก่อนนะครับเราถึงกดปล่อย อ่าเนี่ยมันก็ได้งานแบบนี้นะครับอ่า เนี่ยอันนี้เหล็กกล่องบางๆทั่วไปนะเดี๋ยวมาดูเหล็กกล่องหนาบ้าง เหล็กกล่องหนาเนี่ย ไม่ใช่เหล็กกล่องหนาเหล็กหนาๆนะครับตัวที่เป็นเป็นหนาๆแบบ แบบนี้นะ เนี่ยประมาณห้ามิลแปดมิลแบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูนะ ผมจะปรับไฟไปที่ เอ่ออยู่ที่ สี่จุดห้า อ่าหนึ่งร้อยนะครับหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยแล้วกันหนึ่งร้อยนะเดี๋ยวผมจะลองเชื่อมอันนี้นะ อ่าดู ดูผลงานไม่เป็นไร โอเคไม่ต้องซูมก็ได้แค่นี้อ่ะดูให้ดูสะเก็ดก่อนนะครับว่ามันมีเม็ดใหญ่ๆไหมไม่มีเลยนะแล้วมันก็จะเป็นเหมือนแบบว่า ฝุ่นขาวๆแบบเนี้ยอย่างเงี้ยถือว่าใช้ได้นะครับดูความเรียบร้อยอ่าดูหน้าตรงบ้างหน้าตรงเป็นไงอ่าหันหน้าตรง อ่านี่งานยาวมากนะครับอ่าประมาณเท่าไหร่นี้ ยาวอยู่อะเนี่ยอ่าเดี๋ยวผมเคาะแนวเชื่อมให้ดูนะครับอ่าเดี๋ยวเราเคาะแนวเชื่อมให้ดูนะเดี๋ยวลองปรับ ไฟลงมาหน่อยนึงได้ไหมเดี๋ยวเราปรับไฟลงมาหน่อยนึงได้ไหม อ่า ไอ เอส โอ ลงมา อ่าโอเคอ่าติดเดี๋ยวมาดูนะครับ ดูนะ ไง อันนี้งานห้ามิลนะครับ อือหือ ออกมาเป็นแผ่นๆแบบนี้เลย ไง ร้อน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  โอเค ลองดูรอบๆนะขอดูหน่อย อ่า อันนี้ลากยาวไม่หยุดเลยนะครับ